ดูบรรยากาศเขื่อนขุนด่านปราการชลตอนเย็นๆ อากาศดีนะใช้ได้ ไม่ได้มานานแล้วหลายปี วันนี้มาทำใบขับขี่ ก็เลยได้มีโอกาสได้แวะมาเที่ยว มานั่งเล่นกินขนมบนสันเขื่อน
ไม่ถามเขาว่าเสร็จยัง
นี้เรือหางยาววิ่งมาจากเขาช่องลมเขื่อนขุนด่านปราการชล กำลังจะมาเทียบท่า
มากนะเนี่ย จอดซื้ออะไรตลาดแล้วกินกินเลย พอสำเร็จแล้วก็กิน ขายกัน ไป ไม่เฉยๆ
ดูครับ บรรยากาศเขื่อนขุนด่านปราการชล ตอนหัวค่ำ ห้าโมงเย็น อากาศดีมาก แต่น้ำน้อยไปหน่อยนะ ดูสันเขื่อน น้ำน้อยมาก แต่อากาศก็ดี ตอนเย็นๆ ถ่ายบรรยากาศตอนเย็นเขื่อนขุนด่านปราการชลให้ผู้ชมได้ดู บรรยากาศตอนเย็น เขื่อนขุนด่านปราการชล เรือหางยาวที่มาจากเขาวัดช่องลม โอ้ย บรรยากาศตอนเย็นที่เขื่อนขุนด่านปราการชล ตอนนี้เรือหางยาวกำลังวิ่งเข้าท่ามาจากเขาช่องลม จากท้ายเขื่อน บรรยากาศดีมาก สวยมาก แต่เสียดายน้ำแห้งไปหน่อย แต่ก็ยังโอเค พอใช้ได้ เยี่ยมแจ๋ว